ถ้าบอกว่าคุณอาจจะมีเงินของตัวเองที่รัฐค้างไว้ แต่คุณไม่เคยไปเอา คลิปนี้อาจจะทำให้คุณได้เงินคืนจริง คนไทยจำนวนมากไม่เคยเช็คเงินคืน เพราะคิดว่าคงไม่มี แต่ความจริงคือเงินบางก้อนไม่โอนให้เอง ต้องไปทวงถึงจะได้ อย่างแรกที่พลาดกันเยอะมาก เงินประกันสังคมค้างจ่าย ใครที่เคยลาออกเปลี่ยนงานหรือว่าเคยว่างงาน แต่ไม่เคยยื่นขอเงินอาจยังค้างอยู่ คุณก็เข้าเว็บประกันสังคมล็อกอินเข้าไปเช็คเมนูสิทธิประโยชน์ที่ยังไม่ได้รับ ถ้ามียื่นขอย้อนหลัง หลายคนได้เงินคืนหลักพันถึงหลักหมื่นกันเลย ต่อมาคือเงินภาษีคืน ฟรีแลนซ์มนุษย์เงินเดือน หลายคนคิดว่าไม่ต้องยื่น แต่จริงๆ ถ้าคุณเคยโดนหักมีสิทธิ์ได้เงินคืน ซึ่งคุณก็ยื่นภงดเก้าสิบหรือว่า เก้าสิบเอ็ด ทำย้อนหลังได้ สาม ปี ใส่บัญชีรับเงินแล้วก็รอเงินโอน อีกก้อนที่เงียบมากคือเงินรัฐที่มีสิทธิ์แต่ว่าไม่เคยผูกบัญชี เช่น เบี้ยผู้สูงอายุ เงินคนพิการหรือว่าเงินช่วยเหลือเฉพาะกิจ คุณก็เพียงไปอบต.หรือว่าเทศบาล ใช้บัตรประชาชนขอเช็คเงินค้างย้อนหลัง บางกรณีก็รับได้จริง จำประโยคนี้ไว้เลย เงินพวกนี้ไม่ได้หาย แต่รอเจ้าของไปเอา หลังคลิปนี้แนะนำให้คุณไปเช็คทันที เพราะเช็คเท่ากับว่ามีโอกาสได้เงิน แต่ถ้าไม่เช็คก็ไม่มีวันได้